สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแวะมารีวิวนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับพระเครื่องนะพระปิดตานะครับ เจ้าสัวนกยูงทองนะครับนี่ครับรวยพันล้านครับ ของครูบาอริยชาตินะครับอริยจิตโตนะครับนี่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับนี่ครับพระดังเมืองเชียงรายนะครับ ของครูบานะครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลากหลายเกจินะครับนี่ครับมีหลายเนื้อนะครับแต่ผมมีส่วนใหญ่เป็นส่วนข้างล่างนะครับ เป็นส่วนราคาเบาๆนะครับเอามาแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับก็เปิดลุ้นเข้ามานะครับ เออไม่ได้จองยกลังมานะครับ เปิดลุ้นแบ่งลุ้นเข้ามานะครับ แล้วก็มีเช่ามานะครับ เช่ามาเนื้อบนๆมาแบ่งปัน น่าจะองค์สององค์นะไม่แพงไม่เยอะนะครับ นี่เนื้อพวกแช่น้ำมันนี่ก็รู้สึกจะมีคนเอาไปหมดแล้วนะครับ เป็นอีกปิดตารุ่นหนึ่งที่สวยงามนะครับ เป็นเขาใช้คำว่าพุทธศิลป์นะครับนี่ครับ พระปิดตารุ่นเจ้าสัวรวยพันล้านนะครับครูบาอริยชาตินะครับ เป็นปิดตาทรงกนกข้างพุทธศิลป์นะครับ ราคาลุ้นนะครับ ราคาลุ้นก็จะอยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะ ราคา เปิดลุ้นหนึ่งกล่องมานะครับ ผมก็จะยืนเนื้อข้างล่างให้เป็นราคาลุ้นเลยนะครับ น่าจะเบากว่าร้านอื่นนะครับ เพราะว่าร้านอื่นจะแรงกว่านะครับ ปล่อยเช่าใน Shopee นะครับ Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับนี่ครับประกันแท้ทุกองค์พร้อมกล่องเดิมนะครับ เนี่ยดูทรงนะครับ นี่เนื้อบนเนื้อบนนะครับ นี่หายากนะครับเนี่ย อันนี้ชื่อว่าเนื้อเป็นเนื้อพิเศษนะครับ นี่รายการหนึ่งเนื้อผงเกสรน้ำมันเสือนะครับ นี่อันนี้นี่หายากนะครับ ใครที่เปิดลุ้นนี่ น่าจะน้อยคนนะที่จะได้นี่ครับ ผงเกสรน้ำมันเสือสร้างแค่สี่ร้อยห้าสิบองค์นะครับเป็น rare item เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะ อันนี้น่าจะปล่อยอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับแต่อันนี้ผมเช่าเข้ามาครับผมเปิดไม่ได้หรอก <laughs> ผมเปิดได้แต่โซนล่างๆนะครับเนี่ยโซนเบาๆนะครับ ชอบพุทธคุณก็โซนเบาก็ได้ครับ อันนี้อยู่ที่คนชอบนะครับ เป็นเนื้อพวกที่เป็นสีสีเนื้อทูโทนเนี่ย เป็นเนื้อผงเกสรนะครับนี่อาบด้วยน้ำมันเสือนะครับดูหายากนะครับเนี่ย ดูครับความสวยงามของเขาทำดีนะครับ อาบน้ำมัน นี่จะมันๆเลยนะครับโอ้มันเยิ้มทั้งองค์เลยนะครับนี่ครับ เอกลักษณ์เขาก็คือเนี่ยครับ พระปิดตาพุทธศิลป์นะครับ องค์ใหญ่ปุ้มปุ้ยเลยนะครับ เป็นทรงปุ้มปุ้ยเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย นี่ครับองค์นี้ก็มีหลากสีนะครับ หลายสีนะครับ อ่าเนี่ยครับ งดงามมากนะครับโอ้โห ดูครับ นี่ด้านล่างเขาจะเขียนว่าเจ้าสัวนะครับ เจ้าสัว นี่ครับ องค์นี้พิธีดีนะครับ พิธีใหญ่นะครับก็รุ่นนี้ครับจัดสร้างก็ถือว่าร่วมบุญใหญ่นะครับ สมทบปัจจัยอ่าซื้อรถพยาบาลนะครับครูบาท่านเอาไปซื้อรถพยาบาล แล้วก็บูรณะเวียพระวิหารนะครับหลวงลายคำนะครับ ที่เกิดเหตุอัคคีภัยนะครับ น่าจะเดือนที่แล้วนะใช่ไหมเกิดเหตุอัคคีภัยท่านก็จะเอาไปบูรณะนะครับ แล้วก็ซื้อรถพยาบาลนะครับนี่ครับท่านก็บุญใหญ่นะครับ ถือว่าได้ร่วมบุญกันนะครับ ปัจจัยวัตถุประสงค์ดีมากนะครับ รุ่นนี้นี่ เอกลักษณ์นะครับของรุ่นนี้ก็คือด้านหลังเป็นนกยูงนะครับ เรื่องของของครูบานี่ก็จะเป็นนกยูงนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับนี่สวยมากนะครับ นี่ครับ อันนี้เลขโค้ดสี่เจ็ดนะครับนี่พิเศษนะครับต่อพิเศษ แปะแผ่นต่อเลขโค้ดเป็นพิเศษด้วยนะครับ องค์นี้ใครชอบบนๆหน่อยนะครับ เออเห็นเขาว่าจริงๆแพงกว่านี้นะครับผมเอามา แบ่งปันซะราคาบางๆเลยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับนี่ครับครูบาอริยชาตินะครับสวยมากนะครับรุ่นนี้ นี่งดงามมากนะครับนี่ครับ ใครชอบก็เช่าได้นะครับนี่ครับ อันนี้เนื้อ บนๆเลยนะครับ นี่ต่อมาก็อันนี้นะครับน่าจะเป็นเนื้อว่านรวยไม่รู้จบที่มีคนเช่าแล้วแหละนะครับที่กำลังก่อนรีวิวเนี่ยมีคนซื้อไปแล้วนะครับกำลังส่งให้เขาน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ว่านรวยไม่รู้จบนะครับเป็นองค์สีม่วงนะครับเดี๋ยวผมหากล่องเขา ทุกองค์นะครับทุกองค์เปิดกล่องมานี่เขาจะบอกนี่ครับมีแผ่นกระดาษบอกเนื้อนะครับเนี่ยเนื้อพิเศษว่านรวยไม่รู้จบนะครับ สีม่วงนะครับอ่าเป็นองค์สีม่วงนะครับ สวยมากนะครับเป็นอาบโอ้องค์นี้โดนน้ำมันเยอะเลยนะครับมันเยิ้มเลยนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย งดงามอันนี้ผมเลี่ยมให้แล้วนะครับเลี่ยมให้แล้วนะครับ อ่าครับนี่ครับเจ้าสัว นี่ครับโซนมันม่วงนะครับ เลี่ยมเป็นลายทองให้เลยครับสวยมากกันน้ำนะครับกันน้ำเอาไปใช้ได้เลยนะครับผู้หญิงน่าจะชอบนะครับนี่ เลี่ยมก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยดูไซส์ดูขนาด สวยน่ารักนะครับสวยน่ารักมากทะมุตะมิมากนะครับ นี่นี่เลขโค้ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดนะครับนี่ครับอาจจะมีเนื้อ ทับแผ่นหน่อยนะครับนี่ว่านเสกนะครับ อ่านะครับ ทุกองค์จะมีเลขโค้ดนะครับอ่ารู้สึกทุกองค์จะมีเลขโค้ดนี่ตัวหนังสือคมๆสวยๆนะครับ อ่านี่ครับ ใครชอบก็เช่าได้หาร้านอื่นได้นะครับผมหมดแล้วนะครับเนื้อสีมันม่วงเนี่ย เออน่าจะหมดแล้วแหละ เออเอาองค์นี้ก่อนเอาองค์นี้จะเป็นกล่องขาวนะครับบางคนสงสัยกล่องพิเศษหรือเปล่ากล่องขาวนี่จะเป็น แถมยกลังนะครับเนื้อแถมยกลังเนื้อหายากนะครับ ได้เฉพาะคนที่จองเป็นยกลังมาเท่านั้นนะครับ หนึ่งลังน่าจะมีร้อยองค์นะต้องมาลุ้นเนื้อเอา นี่เดี๋ยวผมดูให้นี่วันนี้ได้เป็น จะเป็นตะกรุดทุกองค์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมได้มาแค่ขอซื้อเข้ามาแค่องค์เดียวนะครับ อ่า ยกลังนี้น่าจะแถมสามองค์หรือเปล่าสองสามองค์ผมจำไม่ได้นะครับเป็นตะกรุด สามเค นะครับน่าจะเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับถ้าดูไม่ผิด นี่เนี่ยพวกที่เป็นโซนสีแดงๆนะครับน้ำตาลแดงๆหน่อยนะครับ ตะกรุด สามเค ก็คือนาคนะครับเงินทองแล้วก็นาคอันนี้ตะกรุดนาค นี่เงินกับทองจะอยู่ด้วยกันนะครับภาคเดียวกันนี่ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับสีแดงนะครับใครชอบสีแดงนะครับเนี่ย เจ้าสัวนะครับนี่มันเยิ้มเลยนะครับ น่าจะมีโรยตะตะไบทองหน่อยๆนะครับองค์นี้ นี่เนื้อแถมยกลังหายากนะครับ เพราะไม่ค่อยมีใครออกเท่าไหร่หรอก นี่แล้วก็ด้านหลังนะครับอันนี้เลขโค้ด สี่เก้านะครับสองหลักนี่จะเขียนว่าแถมยกลังนะครับ อนาคตน่าจะแพงนะเนื้อนี้สวย นี่มีตะไบทองหน่อยๆด้วยนะครับ นี่อีกเนื้อหนึ่งนะครับ เนื้อสีฟ้านะครับ ผงเทพมงคลนะครับโรยเพชรหน้าทั่งนะครับ เนื้อส่วนสีฟ้านี่จะเป็นผงเทพมงคลนะครับ นี่โรยเพชรหน้าทั่งนะครับโรยเพชรใหญ่ๆเลยนะครับ โปะนี่ครับ ดูความสวยของเขานี่ครับ อันนี้ไม่ไม่โดนน้ำมันนะ องค์นี้ไม่โดนน้ำมันน้อยนะครับ น้ำมันไม่เยิ้มนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ มีเสน่ห์นะครับโรยเพชรใส่เนี่ย สวยมากนะครับนี่ครับโอ้โห เป็นสะเก็ดสะเก็ดเลยนะครับ ติดตามขาตามหัวเข่านะครับนี่ แต่ละองค์ก็จะโรยปริมาณไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่องค์ไหนโรยเยอะโรยน้อยนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย เนื้อส่วนสีฟ้าดูด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่เราโคดสองสี่หกนะครับนี่เพชรหน้าทั่งนะครับเขาจะเขียน แปะต่อไว้นะครับ เป็นเพชรหน้าทั่งนะครับนี่ อยู่ที่คนชอบนะใครชอบสีฟ้าก็เช่าองค์นี้ ต่อมาอีกเนื้อก็เป็นอ๋ออันนี้เป็น สบู่เลือดนะครับนี่ครับสบู่เลือดตะกรุด สองเค นะครับ อันนี้จะอยู่ในลังนะครับ จะไม่ใช่แถมยกลังสบู่เลือด นี่ครับเนื้อพิเศษตะกรุด สองเค นะครับนี่เป็นตะกรุดเงินแล้วก็ตะกรุดทองนะครับฝังอยู่นะครับ นี่ครับราคาไม่แพงนะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเนื้อพวกที่เป็นตะกรุดนี้จะสามร้อยกว่าบาทนะที่ผมแบ่ง แล้วบนๆหน่อยก็สี่ร้อยนะครับนี่ครับเนื้อล่างๆหน่อยก็สองร้อยห้าสิบเอาราคาจองนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับโอ้ย นี่มีออปชั่นนะครับออปชั่นเยอะนะครับเนื้อตะกรุดนี่เซียนพระชอบนะครับพวกที่เป็นตะกรุด อันนี้เนื้อพิเศษนะครับ การันตีนะครับต่อการันตีเลขหนึ่งร้อยนะครับเลขหนึ่งร้อย นี่ครับ หายากนะครับพวกที่เป็นฝังตะกรุดนี่เก็บได้นะ สวยดีสวยขลังนะครับ อันนี้มันเนื้อส่วนธรรมดาเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับว่านโรยงาตะไบทองครับสีแดงเนี่ยครับ แดงๆเลยมีตะไบทองโอ้องค์นี้โดนตะไบเยอะมากนะครับเนี่ยตะไบเยิ้มตะไบเยอะมากนะครับ เลขเจ็ดเก้านะครับนี่ครับเลขเจ็ดเก้าอันนี้ สวยดีนะ ใครชอบแนวแบบสไตล์สีแดงนะครับนี่อันนี้เนื้อ ผมชอบมากนะครับผงเทพมงคลนะครับ อันนี้เป็นโซนล่างแต่เอามาทำเป็นพิเศษหน่อยนะครับเป็นว่าน ว่านเจ็ดสีนะครับไม่ใช่พลอยเจ็ดสีนะครับโรยพลอยเจ็ดสีสวยมากนะครับ องค์นี้มันเยิ้มเลยนะครับนี่ครับเป็นพลอย โรยแปะหน้านะครับเจ็ดสีพลอยมงคลนะครับ พลอยมงคลทั้งเจ็ดนะครับนี่ครับ สี่เจ็ดห้านะครับนี่ครับเลขโค้ดของเราสวยมากนะเอาไปบูชากัน นี่เลี่ยมผมว่าเลี่ยมสีสีน่าจะสวยนะองค์นี้นี่ ว่าเป็นพลอยเยอะมากนะ ดูสีเขียวนี่สีเขียว น่าจะมีน้อยนะครับสีเขียวได้มาน้อยนะครับผงพุทธคุณนะครับโรยเพชรหน้าทั่งสีเขียวนะครับ นี่องค์สีเขียวๆเป็นเพชรหน้าทั่งอยู่หน่อยเหมือนกันนะครับนี่ครับ แต่ละองค์ก็จะมีเพชรหน้าทั่ง ว่าสะเก็ดทองทองนี่ เยอะมากอยู่ที่จะโดนเยอะหรือเปล่านะครับตอนทำตอนปั๊มนะครับ สี่ศูนย์แปดนะครับนี่ครับ ถ้ายิ่งเยอะนี่ก็ยิ่งยิ่งดีนะครับบางคนก็ยิ่งชอบนะครับอ่าวันนี้มาที่เนื้อนี้นะครับเนื้อยอดนิยมนะครับของ โอรุ่นนี้นี่คนถามถึงเยอะมากนะครับแล้วก็คนชอบเยอะมากนะครับ เป็นเนื้อว่านเรียกทรัพย์นะครับนี่โรยพลอยเสเจ็ดสีนะครับสีเทานะครับ เป็นเนื้อที่ราคาแพงมากนะครับประมูลกันราคาดีมากนะครับ ชื่อเนื้อเป็นมงคลนะครับคนชอบเยอะว่านเรียกทรัพย์นะครับ โดยเฉพาะสายพ่อค้าแม่ค้าจะชอบมากนะครับ นี่โอ้โหองค์นี้โรยพลอยเยอะสีสวยมากนะครับดูครับเรียงหลายสีนะครับ เป็นเนื้อที่ออกโซนสีเทานะครับนี่เขาใช้คำว่าว่านเรียกทรัพย์นะครับ โอ้โหดูการโรยพลอยเจ็ดสีของเขานี่ครับดูตรงสะดือนะครับโอ้โห อันนี้สวยมากนะครับแนะนำเลยนะครับนี่พลอยหลายสีพลอยมงคลทั้งเจ็ดนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับมีมันเยิ้มหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ว่านเรียกทรัพย์นะครับเอาไว้เรียกทรัพย์นะครับนี่ครับบูชาเรียกเงินเรียกทรัพย์เป็นมงคลนะครับเลขสามเจ็ดสามนะครับนี่ครับเขียนว่าพลอยนะครับ ต่อคำว่าพลอยไว้ด้านหลังนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับโอ้โหเอาไปเลี่ยมใช้นะครับใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ ว่านเรียกทรัพย์นะครับแล้วก็รวยไม่รู้จบนะครับซื้อพร้อมด้วยกันเลยจะดีนะครับนี่ แต่ว่าตอนนี้องค์มันม่วงผมหมดแล้วนะครับ <laughs> ไปหาร้านอื่นก็ได้นะครับ ว่านเรียกทรัพย์แล้วก็รวยไม่รู้จบนะครับนี่คู่กันเลยอันนี้ว่านเรียกทรัพย์อันนี้รวยไม่รู้จบนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีนี่เช่าคู่กันไปเลยนะครับ สายพ่อค้าน่าจะชอบนะครับยกคู่สองคู่นี้นะครับ สวยงามนะครับมีเสน่ห์นะครับนี่ครับ ไปเลี่ยมห้อยค้าขายบูชานะครับสีฟ้าอันนี้ก็พิเศษนะครับนี่เนื้อผงเทพมงคลกำไลทองเดี่ยวนี่เป็นเนื้อหายากมากๆนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งที่ค่อนข้างจะมีราคานะครับนี่ครับเป็นผงเทพมงคลแต่ว่าแปะด้วยแผ่นทองใส่กำไลนะครับ นี่แต่เขาจะมีแบบ แผ่นทองคู่นะครับก็คือสองข้างนะครับแต่อันนี้ได้มาเป็นแค่แผ่นทองเดี่ยวนะครับผมซื้อมาเพิ่มนะครับ ซื้อมาเพื่อที่จะรีวิวเลยนะครับเด็ดมากเนื้อนี้โรยตะไบเยอะมากนะครับนี่ครับตะไบทอง โอ้ดูแผ่นแผ่นทองเขาสวยมากนะครับแปะไว้ที่แขนนะครับ นี่ครับใครชอบพิเศษหายากเนื้อนี้เลยนะครับสวยมากนะครับ ดูด้านหลังนะครับนี่ได้มาเลขโอ้สองหลักนะครับเลข พิเศษเลขยี่สิบนะครับนี่เลขยี่สิบสวยมากนะครับเนี่ย การันตีนะครับต่อการันตีนะครับ เด็ดมากนะครับไม่มีใครเอาเดี๋ยวเก็บเองนะครับเนื้อนี้ แล้วก็ อ่านี่ครับเนื้อเด็ดเลยนะครับ นี่เนื้อบนนะครับอันนี้น่าจะไม่ไม่ค่อยอยากปล่อยเท่าไหร่นะครับเช่าเข้ามา เช่าต่อเข้ามาแพงนะครับนี่พวกที่เป็นพวกนี้จะ หายากนะครับมีแค่บางลังมั้งหรือว่าลังละหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อพิเศษนะครับผงยาจินดามณีโรยตะไบทองนะครับผมเหล็กน้ำพีนะครับ หน้ากากสายรุ้งนะครับโซนสีน้ำตาลนะครับหน้ากาก นี่จะเป็นการแปะหน้ากากใส่นะครับพวกนี้จะหายากแล้วก็มีราคานะครับ นี่ค่อนข้างแพงราคาแพงนะครับ ไม่ใช่มีราคาทุกองค์แหละนะครับแต่พวกที่เป็นหน้ากากนี่หายากนะครับ อันนี้เช่าเขามาแรงมากนะครับ แรงกว่าทุกเนื้อเลยนะครับ ว่าจะเลี่ยมก่อนนะครับก่อนเอามาแบ่งนะครับ หรือถ้าไม่มีใครเอาก็จะเก็บเองนะครับเพราะชอบมากนะครับองค์นี้นี่ นี่ครับหน้ากากเป็นลุงๆนะครับลุงติดลุงเลยนะครับสวยมากนะครับเนี่ย โอ้โหเนื้อโซนแบบน้ำตาลโซนเซียนพระชอบนะครับพวกโซนสีน้ำตาลเนี่ย ก็ดูด้านหลังครับอ่านี่ครับ อันนี้เลขโค้ด เจ็ดห้าเจ็ดหรือเปล่าครับเจ็ดห้าเจ็ดนะครับจะดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ตะไบนะครับตอกตะไบนะครับน่าจะสร้าง สองสามร้อย นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ใครชอบองค์ไหนก็เช่าบูชากันได้นะครับพระเครื่องของครูบาอริยชาตินะครับนี่ครับ นานๆไปหายากนะรุ่นเก่าๆนี่ผม ไล่ศึกษาดูนี่โอ้ราคาผ่านไปก็ตึงมือนะ หามาจริงๆจากรีวิวนานแล้วนะแต่หาไม่ค่อยได้นะครับราคาค่อนข้างจะโหดอยู่เหมือนกันนะครับพระเครื่อง ของครูบาอริยชาตินะครับ เออใครชอบก็เช่าได้นะครับถือว่าร่วมบุญกันนะครับ ครูบาท่านนำปัจจัยไป สถานเขาเรียกว่าอะไรบำรุงวิหารนะครับ เออแล้วก็ซื้อรถพยาบาลนะครับนะถือว่าเป็นพระที่มีเจเจตนาดีนะครับ ครูบาที่ท่านชอบ ซื้อรถพยาบาลจริงๆนะครับชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จริงๆนะครับ เห็นหลายรุ่นแล้วนะครับพระเครื่องนี่ ได้เงินก็ซื้อโอหลายคันนะครับ นี่ใครชอบก็เช่าได้นะครับบูชานะครับ ผมไม่ค่อยได้รีวิวพระสายภาคเหนือเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เล่นแต่ภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานอะไรเงี้ยนะครับนานๆทีนะครับ ร้านนี้ก็พยายามหาเบาที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมจะไหวนะครับ หาเก็บเองด้วยนะครับมาอนาคตอาจจะแพงก็ได้นะครับแพงมากกว่านี้ก็จะหายากไปอีกนะครับ เออใครชอบก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ Lazada Shopee TikTok นะครับประกันแท้ทุกองค์นะครับไม่มีพระเก๊นะครับร้านนี้นะครับ คัดมาแล้วนะครับคัดสวยมาให้แล้วนะครับ เออนะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบพระคุณมากครับ